รับได้แม้มีลูก แถมเข้ากันได้ดี โอ๋ ภัคจีรา ควงแฟนหนุ่ม เบียร์ สรณัฐ เปิดตัวกับก๊วนเพื่อนสนิท โมเมนต์นี้ทำเอาใจชื้น โอ๋ ภัคจีรา ยอมพูดแล้วสัมพันธ์เบียร์ หนุ่มคนสนิท หลังโดนจับตามองมานาน โดยโอ๋ ภัคจีราได้เปิดใจผ่านทางรายการครอบครัวบันเทิงว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่จริง โดยโอ๋ ภัคจีรากล่าวว่า คนที่เป็นข่าวกำลังคุยกันอยู่ คุยมาสักพักแล้ว รู้จักกันมานานแล้ว เอาจริงๆไม่อยากพูด เพราะอายุเราก็ไม่ใช่น้อยๆ อย่างที่ทุกคนทราบ เราเคยมีครอบครัว มีลูก อีกไม่กี่ปีก็ห้าสิบแล้ว กลัวพูดไปคนจะหมั่นไส้ ได้คุยกันก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนดี พอเห็นคอมเมนต์ที่คนเข้ามายกให้เป็นไอดอลมีแฟนเด็ก ก็เป็นกำลังใจดีๆอีกอย่าง ส่วนสถานะเรียกแฟนได้เต็มปาก ล่าสุดทางด้านโอ๋ ภัคจีรา ควงแฟนใหม่เปิดตัวแก๊งเพื่อนสนิทอย่างเมปธิดา ฮาน่าทัศนาวลัย กีตาร์สิริพิษ โดยต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ได้ให้สัมภาษณ์นี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของโอ๋ ภัคจีรา เปิดตัวแฟนใหม่อย่างเป็นทางการ